ฮัลโหลป้าป้า สวยมาก อะไรนะ <laughs> อะไร
When you're in the tower, you're just near the cloud, ne?
ฮะ Yeah.
Yeah.
After have the kid have nick time. สนุกไหมโซเฟีย ยะ ไปลูกป่ะ อะไร มาร์คป้าป้า โอ๊ยกางเกงหลุด น่าสงสาร เพื่อนๆคะ สวยมาก เดินเล่นยามเย็นนะคะ วันนี้เด็กๆหายป่วย พาไปสูดอากาศ ข้างนอกหน่อย สวยมาก ถึงจะเป็นวิวเดิมๆทุกวัน สวยทุกวัน ไม่เหมือนกันสักวัน เป็นวิวที่ว้าวมากเลย ไปเดินเล่น <laughs> สวยมาก ขึ้นเขากัน ว้าว ป๊าป๊า what time now?
Five o'clock?
หืม
Four.
Da unten ist der Benny.
Nicht im Fini sein Haus, Sophia. Nicht im Fini sein Haus. Das ist weiter unten.
People people will think I'm crazy. Kinder.
หรือไม่
Have to make slowly. <laughs>
Check.
ทำทำไมเดินอย่างนี้ล่ะลูก
Oh, ja. Achtung, Achtung,
เอาตัวคำ
von unten.